ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบกิจกรรมให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแตนด้านหลังนะครับ และด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ เสื้อนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ
กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงลุงพลกันสักหน่อยนะครับหลังจากที่มีกระแสเรื่องรถไปแล้วที่เคยมีข่าวว่าลุงพลไปเอาเงินบริจาคที่จะสร้างพญานาคไปถอยรถหรือเปล่า ซึ่งล่าสุดนะครับทางลุงพลก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ โดยการโชว์บัญชีรับเงินบริจาคนะครับ ว่าที่ผ่านมานะครับยังไม่เคยถอนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งเงินในบัญชีก่อนอายัดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,311,197 บาท 89 สตางค์นะครับซึ่งลุงพลยืนยันชัดเจนนะครับว่าไม่ได้เอาเงินในบัญชีบริจาคไปออกรถอย่างแน่นอนเพราะมันเป็นรถของพี่สาวที่ปล่อยทิ้งเอาไว้ และล่าสุดนะครับลุงพลและลุงจิมมี่และคุณเหน่งเมเดย์สตอรี่นะครับที่เคยร่วมกันเปิดบัญชีรับบริจาค ก็ต้องไปถอนเงินออกมาส่วนหนึ่งนะครับจำนวนประมาณ 500,000 บาท เหลือในบัญชีประมาณ 800,000 กว่าบาท ซึ่งทุกวันนี้นะครับคนก็มาจับจ้องลุงพลว่าลุงพลเอาเงินบริจาคไปใช้ส่วนตัวหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับที่คนจะสงสัย เพียงแค่ลุงพลต้องแสดงทุกอย่างออกมาให้ชัดเจน เพราะเงินเป็นเงินของคนที่เขามาร่วมทำบุญมา ทั้งเงินที่โอนผ่านบัญชี และโอนผ่านยูทูบเบอร์และมาให้เงินสดที่หน้าบ้านลุงพลนะครับและลุงพลก็ได้บอกนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ร่วมทำบุญพญานาคมา เอามาสร้างจริงๆและเมื่อวานก็ได้เบิกเงินออกมาประมาณ 500,000 เพื่อมาจ่ายค่าช่างในการสร้างองค์พญานาคนะครับ และทางช่างก็ยืนยันว่ามีการสร้างจริงปูพื้นลงเสาเข็มต่างๆจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับค่าแรงช่างทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 600,000 บาทก็จะมีการแบ่งจ่ายเป็นงวดๆนะครับงวดละ 200,000 บาท 3 ครั้งไม่รวมค่าวัสดุอุปกรณ์และก่อสร้าง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับลุงพลเขาก็ออกมาชี้แจงชัดเจนแล้วนะครับว่าเงินที่เป็นเงินทำบุญร่วมสร้างมาก็เอามาสร้างจริงๆไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวแน่นอน วอน FC ลุงพลและไม่ใช่ FC นะครับอย่าจับผิดหรือใส่ร้ายกันเลยนะครับซึ่งลุงพลเองก็จะแสดงหลักฐานในการสร้างองค์พญานาค ให้กับ FC ได้ชมเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าลุงภูมีความคืบหน้ายังไงก็จะแจ้งให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันอีกนะครับสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ